ปลาไหลดึงแล้ว หยุดยัง
นี่
สายวิ่ง สายวิ่ง สายวิ่งครับ เอาละครับ สู้ครับสู้
อุ้ยอุ้ยใหญ่ โอ้ย จิบหายแล้ว อุ้ยใหญ่ใหญ่มึงโดน
ต้องขุดครับ อันนี้ครับ
อุ้ยใหญ่ ใหญ่ อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
หรือว่ามันลงลึกเกิน ใช่ไหม
รูมันงอไง ปลาไหลหรืองูเนี่ยมันขาดมันขาด มันเบรกเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยดึงแรงครับ
อุ้ย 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 เสียวโฟมขาด
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
อุ้ย
ใจเย็นจะขาด เหนื่อยก่อน มันจะเหนื่อยเราจะเหนื่อยก่อน เราเหนื่อยแล้ว ส่งลึกเลยว่ะ เดี๋ยวขาด
ใช่ ฮะ
ใจเย็น เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อครับ
อุ้ยหัวอยู่นี่จะออกแล้ว
ผมอยู่นี่เนาะ
นี่นี่นี่ออกแล้ว ระวังโดนตะเบ็ด
โอ้ใหญ่ครับ โอ้ใหญ่ครับ
อุ้ย
โอ้โหฝีมือ สุดจริง โอ้ใหญ่จริงตัวนี้ โอ้
นี่อีกรูนึง
ยังไม่ดึง
นู่นนู่นนู่น
ยังไม่ดึงครับยังไม่ดึง
นี่
ดูของปั๊มนี่ดึงยัง ครับสายวิ่งครับสายวิ่ง
รูใหญ่ด้วยรูใหญ่ด้วย
เห็นยังเห็นตัวยัง เห็นตัวยัง เห็นไหม
ไม่เห็น
ทูไหม เห็นตัวไหมครับ
แล้วก็
พร้อมไหมครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
อุ้ย
เอาแล้วครับ
ใหญ่
ขึ้นมาไอ้หนุ่ม
ใจเย็นๆเดี๋ยวขาด PE 3เอง
ขึ้นมา
โอ้ใหญ่มึงดอน
เอาอยู่เอ้ยมันไปแล้ว ไอ้เหี้ย
เอาไงขึ้นน่ะ
โอ้ยไปแล้วไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้ยเอาไม่อยู่โอ้ยเจ็บ ใจเย็นเดี๋ยวโฟมแตก
เอ้ยมึงดอนเอาไม้ให้ใส่ไว้ในโฟมก่อน มีไม้ไหม
ทำไง โอ้ยช่วยก่อน
ใหญ่ครับพี่น้อง
กลับมาไหมมันขึ้นมาไหม
ขึ้นมา
ขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม
ยอมแล้วยอมแล้ว
ขึ้นมาไหม
ยอมแล้ว
โอ้ยนิ้วกู ขึ้นมา ขึ้นมา
เป็นยังเออ
ไป เห็นนะ ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมา โอ้โห
ใส่บอสใส่บอส
ไอ้บอสโทรศัพท์กูเละ
อุ้ยใหญ่ ใหญ่สง่า เว้ยใหญ่สง่า เปล่าไม่รู้อ่ะ
เอาละครับกินอีกแล้วครับ รักจังหวะไหนชอบจังหวะไหนเอาเลยครับ
กำลังดมอยู่
เอา
ฮะ
ไม้ใส่ก่อนป่ะ เกี้ยนิ้วบังจะขาด
มีไม้ไหม
มานิ้วซัดไปก่อนอะเมื่อกี้ กินแล้วเนี่ยสายวิ่งสายขยับนะดูครับ เห็นไหมครับมันดึงนะครับ สายขยับนี่น้ำก็เพิ่มเนี่ยชัดเลย
ไม่รู้มัดแน่นไหมเนี่ย ไม่หรอกมั้ง สู้ไหวอยู่
เอา
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยชัวร์ชัวร์เอาชัวร์
เฮ้ยมันจะเอาไม่ขึ้นนะ
โดนโดน
ใหญ่ป่ะ
โดนใหญ่
ใหญ่ป่ะ
ใหญ่
ใหญ่อีกแล้ว
เข้าอีกแล้วขุดขุดครับ
คนอีกแล้วกูตาย
ขุดครับ ขุด ขุด
ออกน้ำเหรอวะขึ้นง่ายใช่
เออเออ
หาอีกแล้วอีกหนึ่งตัวเฮ้ยลุดเห็นว่าให้อยู่ อยู่ไหม อยู่ไหม
อยู่
อุ้ยหลุดข้างบนพอดีหรือขาด ล็อกคองอเข่า เฮ้ยหางมันรัดต้นไม้
เอาไงอยู่อะ
โยนไม่ได้ด้วย <laughs> คุกดินน่ะตรงนั้นน่ะมีดินน่ะ ไปแล้วครับ ไปดูผลงานครับ คุกดินคุกดิน นี่ครับผลงานของเรา นี่ครับสองตัวครับ สองตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ย
นู่นครับอีกสองสามตัวครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับ เดี๋ยวครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับกินสองรอบครับปุ๊บแล้วขาดครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็นับหนึ่งครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตัวเล็กเหรอขึ้นง่ายจัง
เฮ้ยใหญ่
ใหญ่อยู่ใหญ่ใหญ่อยู่ มาอีกหนึ่งตัว ครับปลารวมครับดูครับ3-4 ตัวครับในนี้อีกครับเต็มนะครับ